สวัสดีครับ มีคำพูดหนึ่งที่เอ่อผมว่าพ่อแม่หลายคนน่าจะคุ้นๆกันดีนะครับ ถ้าไม่เก็บของเล่นเนี่ยจะทิ้งให้หมดเลยนะ อะไรแบบนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับ จากเนื้อหาที่เราได้ไปดูกันมา ว่าคำพูดทำนองเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงกันแน่ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้มากขึ้นแหละครับ ทั้งเรื่องเออผลทางจิตวิทยาต่อตัวเด็กเอง แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย ว่าการสื่อสารแบบนี้มันไปกระทบตรงไหนบ้าง งั้นเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์แรกเลยดีไหมครับ ที่แบบพ่อแม่แค่พูดขู่ไปงั้นๆ แต่สุดท้ายก็เอ่อไม่ได้ทิ้งของเล่นจริง ๆ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขามองผลกระทบตรงนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย คือในการวิเคราะห์เนี่ยเขาชี้ชัดเลยนะคะว่าผลกระทบมันมีหลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกที่เอ่อค่อนข้างน่ากังวลเลยก็คือ มันเหมือนเป็นการสอนให้เด็กเห็นนะคะว่า ผู้ใหญ่เองก็เอ่อไม่ต้องรักษาคำพูดก็ได้ พูดง่ายๆก็คือโกหกได้นั่นเอง
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะไปบั่นทอนความน่าเชื่อถือ ความเคารพที่เด็กควรจะมีต่อพ่อแม่ไปเลย
โห ประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือนี่กระทบแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คือการที่เด็กยอมเก็บของเล่นตอนนั้นน่ะ มันมาจากความกลัวมากกว่า ไม่ใช่ว่าเขาเข้าใจหรือว่ามีวินัยในตัวเองจริงๆอะค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย การวิเคราะห์เขามองว่ามันสะท้อนทัศนคติบางอย่างของผู้ปกครองด้วยนะ เหมือนกับว่าต้องการจะเอาชนะลูกให้ได้
เอาชนะ
ค่ะ ซึ่งพอมีฝ่ายชนะมันก็ต้องมีฝ่ายแพ้ใช่ไหมคะ ในสถานการณ์นี้ก็คือลูกนั่นเองที่เป็นฝ่ายแพ้ไป
อืม ฟังดูแล้วมันเหมือนสร้างกำแพงขึ้นมาเลยนะครับ แทนที่จะเป็นความเข้าใจกัน แล้วถ้าถ้าเปลี่ยนสถานการณ์ล่ะครับ สมมติว่ามีพ่อแม่บางคนที่เอ่อเอาจริงแฮะ คือทิ้งของเล่นไปเลย หรืออาจจะเอาไปซ่อนจริง ๆ จังๆ เลย อันนี้มุมมองจากการวิเคราะห์จะต่างออกไปไหมครับ หรือว่า
อ๋อ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะทำจริงตามที่พูดนะคะ แต่ว่าในการวิเคราะห์เนี่ยเขาก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดีค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าคิดนะคะว่า การกระทำแบบนี้จริง ๆ อาจจะสะท้อนว่าตัวผู้ปกครองเองอ่ะมีประเด็นบางอย่างในใจหรือเปล่า หรือที่เขาใช้คำว่าแบบมีปมอะไรบางอย่างหรือเปล่า ที่ทำให้รู้สึกว่ายอมแพ้ให้กับเด็กไม่ได้
โอ้โห มีปมเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือทั้งๆที่เรารู้ว่าพัฒนาการทางสมองของเด็กก็ยังไม่เท่าผู้ใหญ่เนาะ แต่ก็ยังยืนหยัดที่จะเอาชนะให้ได้ การลงโทษแบบนี้เนี่ยเอาจริง ๆ นะ ถึงจะทำจริงมันก็ยังไม่ใช่ท่าทีที่แบบเออแสดงความรักความเข้าใจอยู่ดีค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เด็กรู้สึกไปอีกว่า พ่อแม่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันกับเขา ไม่ได้เป็นพวกเดียวกัน
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือแทนที่จะสอนกลายเป็นผลักไส หรืออาจจะยิ่งกว่านั้น คือไปกระตุ้นให้เขาต่อต้านมากขึ้นไปอีก อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย การวิเคราะห์ชี้ว่ามันมีแนวโน้มสูงมากที่จะกระตุ้นพฤติกรรมต่อต้านในตัวเด็ก เด็กอาจจะสวนกลับมาเลยว่า อยากทิ้งก็ทิ้งไปเลย อะไรแบบนี้
โอ้โห
หรืออาจจะบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แม่ซื้อให้ใหม่ก็ได้
ครับครับ
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งบานปลายไปกันใหญ่เลย ที่เขาเปรียบเลยเหมือนกับว่าเครื่องมันขึ้นไปแล้วอะค่ะ คือคุมเกมไม่อยู่แล้ว
กลายเป็นว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ยิ่งทำโทษยิ่งต่อต้านเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วมันก็ดูจะขัดแย้งกับเจตนาดีๆ ตอนแรกที่เราซื้อของเล่นให้ลูกด้วยซ้ำเนาะ คือเราซื้อให้เพราะอยากส่งเสริมพัฒนาการเขา แต่สุดท้ายกลับมาเป็นเครื่องมือลงโทษกันซะงั้น สรุปง่ายๆก็คือ จากการวิเคราะห์ที่เราดูกันมาเนี่ย วิธีการนี้ไม่ว่าจะแค่ขู่หรือว่าจะทำจริง ก็ดูจะไม่ใช่ทางออกที่ดีเท่าไหร่เลยค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วก็ชัดเจนเลยนะครับว่า จากมุมมองในเนื้อหาที่เราได้สำรวจกันมาเนี่ย การใช้วิธีขู่ที่ว่าจะทิ้งของเล่น ไม่ว่าจะทำจริงหรือไม่ทำจริงก็ตาม ดูเหมือนจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ทั้งต่อความรู้สึกของเด็กเอง แล้วก็เอ่อการสร้างวินัยจริง ๆ ที่ยั่งยืนด้วยครับผม ประเด็นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ วิธีการแบบนี้มันอาจจะสร้างความกลัว หรือไม่ก็การต่อต้าน มากกว่าที่จะสร้างความเข้าใจหรือว่าความร่วมมือจากเด็กจริง ๆ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงเอ่อสายสัมพันธ์ระยะยาวระหว่างพ่อแม่ลูกได้เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะคะ คือถ้าการขู่หรือการลงโทษด้วยวิธีนี้มันส่งผลเสียอย่างที่การวิเคราะห์เขาชี้ให้เห็นแล้วเนี่ย แล้วแนวทางแบบไหนล่ะ ที่จะช่วยส่งเสริมวินัย แล้วก็ความร่วมมือจากเด็ก ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาความกลัว หรือว่าการควบคุม แต่หันมาใช้วิธีสร้างความเข้าใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีแทน อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เอ่อน่าจะหาคำตอบกันต่อไป